โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจร จากกันไป
เรื่องเล่าสยองขวัญ เกาะผีสิงที่ชลบุรี เกาะขามน้อยหรือเกาะผี ถือเป็นหนึ่งในแปดเกาะบริวาร ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสีชัง จังหวัดชลบุรี สภาพเกาะปัจจุบันไม่มีผู้คนอาศัย ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปา เคยมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีใครคิดมาปลูกบ้านพักหรือว่าทำบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยว บนเกาะแห่งนี้เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้น สาเหตุที่เป็นเกาะร้าง จากปากคำบอกเล่าของชาวบ้านรวมถึงชาวเลที่หากินอยู่ตรงบริเวณนั้น ต่างก็เชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะเป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมที่เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เคยมีทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพงซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่ เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆ จึงเหมาะแก่การนำเรือขนาดใหญ่เข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้นที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากติดไข้ป่า มีบางคนที่เสียชีวิตจึงถูกนำมาฝัง ณ เกาะขามน้อยแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้ เคยมีชาวบ้านที่อยู่บนเกาะข้างเคียง อย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชัง ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่างก็เคยนำศพผู้เสียชีวิตมาฝัง ที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายเป็นสุสานฝังศพ และเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยาย บางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานมาสร้างหลุมฝังให้ ซึ่งส่วนมากเป็นศพคนจีน ที่โดยประเพณีนิยมฝังอยู่แล้ว ก็เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้พร้อมๆกับการทำเป็นฮวงซุ้ยให้ด้วยก็มี แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันที่ญาติผู้ตายบางราย เอาศพใส่โลงแล้วมาทิ้งไว้ที่ชายหาดโดยไม่สนใจใยดี และไม่คิดเอาไปขุดหลุมฝังให้เรียบร้อย ทั้งนี้สาเหตุคงเกรงจะติดไข้ป่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ คำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่า เกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มาก บางคนถึงขนาดเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะผี เพราะมีผู้เคยลอง ล่องเรือผ่านมาตอนดึกๆ แล้วพบเจออะไรแปลกๆมากมาย ใครแล่นเรือผ่าน ไปมาในยามค่ำคืน มักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ บ้างก็เห็นคนว่ายน้ำ หรือเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่อยู่หน้าเกาะ ระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่ บ้างก็ว่าได้ยินเสียงร้อง หวีดหวิวดังออกมาจากเกาะนี้ ทั้งที่ทุกคนต่างทราบกันดีว่าเกาะนี้ร้างไม่มีใครอยู่ ชาวประมงบางรายที่เคยหาปลาช่วงดึกๆ ที่แวะมาจอดเรือพักเล่าว่า เห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายคน ผิดแต่ว่าตัวสูงใหญ่เหมือนเปรต เดินโบกมือโยกเยกไปมาอยู่บนเกาะ บางรายโดนหลอกหนักหนาสาหัส ขนาดที่ว่าขณะล่องเรือหาปลาอยู่ก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างคล้ายกับเรือ มุ่งตรงจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็ว แต่พอเอาไฟฉายส่องดูก็กลับ ต้องแทบช็อก เพราะแทนที่จะเป็นเรือชาวบ้าน แต่มันกลับเป็นโลงศพเปล่าๆที่ลอยล่องเข้ามาราวกับมีคนดึง พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากใครจะวิ่งเรือผ่านเกาะที่ว่านี้ก็ต้องติด คิดดูให้ดีๆ หรือไม่ก็ต้องใจกล้าน่าดู เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เขาเล่าลือว่ามีผีดุ ส่วนหนึ่งคงเพราะเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร เนื่องจากส่วนมากเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควรเพราะเป็นโรคภัย รวมไปถึงบนเกาะนี้ก็แทบไม่มีใครขึ้นไปทำบุญหรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลย เกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีหรือผีไร้ญาติที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้น ต้องเฝ้ารออีกนานเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะได้ไปเกิด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะผีแห่งนี้ ถ้าใครสนใจอยากจะลองไปเที่ยวชม ก็สามารถทำได้ จะจ้างชาวประมงหรือคนหาปลาให้พาไปก็ได้ แต่เน้นว่าต้องช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับ เพราะหากเป็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว คิดว่าคงไม่มีใครกล้าพาไปแน่นอน อีกอย่างถ้าไปแล้วก็อย่า อุตริไปเก็บอะไรบนเกาะกลับมาบ้านเด็ดขาด